สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลยนะวันนี้เราอยู่กับท้ายเบนซ์คันเดิมนะครับที่วันนั้นผมมาสอนติดตั้ง มิเตอร์นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาตัดท่อน้ำกันเพื่อจะใส่ตัวเซนเซอร์นะครับเรามาดูวิธีกันนะครับว่าทำยังไงนะ คันนี้ก็ใส่ท่อน้ำมีเนียมมานะครับ อ่าอันนี้ดีหน่อยเพราะว่าท่อมันยาวนะเราเราตัดง่ายหน่อย เดี๋ยวผมจะตัดแถวๆนี้เพื่อจะวัด diameter นะ อันนี้เป็นข้อต่อน้ำที่เราจะใส่นะครับอันนี้ขนาดสามสิบสองมิลนะแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะว่าบนรถมันเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเข้าไปวัดนะครับแต่ว่า บริเวณที่เราจะตัดอ่ะ เราจะต้องเอาตัวนี้เข้าไปแทนใช่ไหมเราจะต้องตัดท่อขนาดนี้ออกเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววัดก่อนว่ามันขนาดเท่าไหร่ ประมาณเกือบเกือบสามนิ้วนะครับที่เราต้องตัดออกนะ เนี่ย เนี่ยประมาณเกือบเกือบประมาณเกือบเกือบสามนิ้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปตัดท่อตรงนู้นก่อนนะครับแต่ว่าตัดน้อยหน่อยผมว่าขวดน้ำมาลองนะเดี๋ยวผมจะต้อง จะต้องตัดทิ้ง ต้องตัดตรงนี้แล้วเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเต็มเลยนี่เราคลายฝาหม้อน้ำไว้แล้วนะ นี่นะ ถ้าเขาใช้ใส่น้ำยาหล่อหล่อเย็นนี่จะโคตรคันเลยนะนี่เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ พยายามหลีกเลี่ยงตรงที่มันเป็นโค้งๆนะครับตัดที่มันตรงๆนะนี่ผมจะตัดแถวๆนี้ ใบคัตเตอร์ยาวๆนะ ตัดลงไปเลย เนี่ยน้ำยาน้ำยาหล่อเย็นโคตรคันเลยนะจะบอกให้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเราบิดออกนะน้ำเต็มกระป๋องแล้ว เมื่อสักครู่ที่ผมบอกสามนิ้วใช่ไหมอันนี้เราจะเข้าข้างหนึ่งแล้วเราต้องตัดตรงนี้ออกประมาณสามนิ้วแต่ว่าเดี๋ยวใช้เหลาเอานะอย่าตัดเยอะแต่ผมจะตัดแค่สักตรงนี้ก่อน สักแค่นี้ก่อน สองนิ้ว อ่าประมาณสองนิ้วไม่ถึงสามดี เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปวัดดูว่าขนาดเท่าไหร่นะ นี่นะครับท่อของ อีคานะท้ายเบนซ์ อีคาท้ายเบนซ์ใช้ อะไรเหมือนกัน นี่ ดูดิกี่นิ้วดูดิว่ากี่มิลอ๋อโทษทีเมื่อกี้ผมอ่านค่าผิดมันต้องอ่านค่าเป็นเป็นมิลไม่ใช่เป็นนิ้ว ยี่สิบแปดมิล เนี่ย ขนาดท่อนะไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงแรงนะก็อยู่ประมาณยี่สิบแปดมิล เนี่ยนะครับ ขนาดยี่สิบแปดมิลนะเดี๋ยวเอาท่อลองดู นี่อันนี้ยังฝืนๆหน่อยๆแต่ใส่ได้เห็นไหม ฝืนหน่อยๆแต่ใส่ได้โอเค ทีนี้ เราจะใส่ เซนเซอร์วัดอุณหภูมิลงไปนะครับ น็อตตัวนี้เอาออกก่อนเกะกะ นี่นะครับเซนเซอร์วัดอุณหภูมิ เกลียวขวาใช่ไหมเซนเซอร์วัดอุณหภูมิเกลียวขวาเราต้องหมุนอย่างนี้เข้านะเอาเทปพันเทปพันเกลียวพัน พันไปทางเดียวกันนะครับ ถ้าเราไปพันสวนเดี๋ยวเราพอม้วนเข้าไปปุ๊บแม่งเทปพันเกลียวถอนอีกนะ คายออกอีก อ่าฮะ กันรั่วกันรั่ว โอเค พันเทปพันเกลียวเสร็จแล้วเราก็ไขเข้าไป เบอร์สิบสามมั้งเดี๋ยวขอดูก่อนไม่สิบสองก็สิบสาม อ๋อสิบสี่ครับเบอร์สิบสี่ นะเบอร์สิบสี่ ใส่ตรงนี้เลยเอาให้แน่นเลย เพราะเดี๋ยวไปไขข้างล่างจะไขยาก อ่าฮะนี่นะ โอเคเห็นไหมโหมันทะลุลงมาแล้วทีนี้เราก็เอาท่ออันเนี้ยไปใส่ที่ไปใส่ที่รถ จำได้ไหมที่เมื่อกี้ผมบอกว่าสามประมาณสามเซนนะไม่ใช่สามนิ้วนะที่เราจะต้องตัดออกนะเราตัดออกไปสองเซนนะ นี่ เห็นไหม เนี่ยมันจะเกยอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมลองดูก่อนถ้ามันเกยแล้วยัดได้ก็ยัดนะถ้ายัดไม่ได้ค่อยตัดแต่ถ้าเกยอย่างเงี้ยดีให้มันดันกันมันจะได้ไม่หลุด ก่อนที่จะใส่ อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับเอาสายสายรัดท่อใส่เข้าไปก่อน นี่นะ เสร็จแล้วผมจะใส่ข้างนี้ก่อนนะ นี่ใส่ข้างนี้เสร็จเราบิดขึ้นมา แล้วกดลงไป นะ ดันกันพอดีเลยเห็นไหม นี่แล้วเราก็รัดสายรัดท่อเข้าไปนะครับ เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยครับเหลือต่อสายไฟแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่เราเทน้ำออกมานะเราเติมคืนลงไปก่อน เหลือ พอน้ำมันยังไม่วิ่งเข้าไปข้างในรถนะไม่เป็นไรไว้อย่างนี้กัน วิธีการเติมน้ำหม้อน้ำนะครับ เติมเสร็จแล้วปิดฝานะแล้วสตาร์ทรถ นะ สตาร์ทรถเสร็จแล้ว เปิดฝาหม้อน้ำนะ รถสตาร์ทอยู่เปิดได้นะแต่ถ้ารถดับห้ามเปิด เห็นไหมน้ำมันลงไปแล้วเติมที่เหลือออกมา ปล่อยไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง พอเริ่มเครื่องมันเริ่มร้อนน้ำมันวิ่งแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะหายอีก สิ่งที่เราต้องดูลำดับที่สองนะครับก็คือ น้ำรั่วไหมนะ นะดูว่าตัว ข้อต่อเนี่ยน้ำมันรั่วไหมดูดีๆนะนี่มือผมเปียกอยู่ รั่วมันก็จะซึมออกข้างๆไอตัวสายรัดเนี่ยรัดตรงข้อนะครับมันจะมีหัวที่มันบานอยู่อย่าไปรัดตรงหัวมันบานนะรัดตรงข้อมันนะ ต่อไปก็คือเหลือแค่สายไฟนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อในรถนะ ตอนนี้ปล่อยให้รถมันสตาร์ทอยู่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวรอให้เครื่องมัน run เดี๋ยวจะดูน้ำอีกทีนึงนะครับ โอเคพอแล้วแหละผมว่าเพราะว่า อันนี้มันเป็นตะกันละขี้ตะกันแล้วพอละอันนี้ผมไม่เติมละเดี๋ยวถ้าขาดแล้วเติมน้ำเปล่าเอา เอาน้ำสะอาดราดฝามาหน่อยนะเมื่อสักครู่นี้น้ำยาหล่อเย็นมันหกใส่นะมันกัด โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ ไฟในรถกันครับ เดินสายเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ ปัญหาต่อไปก็คือ พินที่เขาให้มาเขาไม่ได้ให้พิน สาย วัดอุณหภูมิน้ำผมมาด้วยนะหรือว่าเขาให้มาแล้วผมเอาไปไว้ไหนหรือก็ไม่รู้นะเรามีวิธีแก้นะครับก็คือเอาสายมิเตอร์เนี่ยยังไงมันจะเหลืออยู่เส้นหนึ่งอยู่แล้ว แค่นะ สายลิงก์มิเตอร์เนี่ยยังไงมันจะเหลือเส้นหนึ่งอยู่แล้ว ทำอย่างนี้ ตัดครึ่งเลย ตัดครึ่ง เห็นไหมครับ แล้วผมปอกอันนี้ก่อน ปอกให้สายมันอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปอกปลายก็ได้ ทีนี้ข้างบนเราทำอย่างนี้ อันนี้ผมไม่ชอบอันนี้ผมแกะเหมือนกัน เกะกะ ที่ ที่กล่องนะครับเขาจะเป็นสายสองเส้นนะ เราก็ตัดพินแม่งเลย <laughs> ง่ายๆ ดูนะ ไม่รู้เห็นชัดเปล่า นี่นะครับเห็นไหม พินเขาจะเป็นสี่หัวนะเห็นไหม เห็นนะ ข้างบนมันจะเป็นข้ออย่างเงี้ยเห็นไหม ตัดตัดข้อข้างบนทิ้งก่อน ปึ๊บมันก็จะได้หัวอย่างงี้ละ เราจะเอาแค่สองพินนะ เราตัด ผมเดี๋ยวผมจะใช้สีเหลืองขาวแล้วกัน เราตัดตรงสีส้มเอาครีมตัดตัดลงไปตรงสีส้มเลยนะ นี่นะ นี่ ออกไปละ เอาออกอีกอันหนึ่งเราต้องการสองพิน ตัดเบียดเบียดหน่อยอย่าอย่าให้มันไปลงแถวๆสีขาวนะตัดเบียดเบียดหน่อยอ่านี่หลุดแล้วนี่ สีส้มก็หลุดแล้วเนี่ยพอเขาหลุดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ล้อข้างๆตอนตัดไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเรามีหัวสำรองอีกอันหนึ่ง ใช่ไหมที่เราตัดอีกปลายข้างหนึ่งอันนั้นเป็นสำรองได้ เนี่ย อ่า ทีนี้เราก็ได้สองพินละเห็นไหม โอเคแต่งให้สวยครับแค่นี้ก็ยัดเข้าได้ละ ส่วนอีกสองเส้นนี้เราก็ตัดหัวมันทิ้งไปซะ แล้วปลายข้างนี้ที่เราจะต่อสายไฟใช่ไหมเราก็ใช้ขาวก็เหลืองนี่แหละต่อสายไฟ นะ ส้มกับดำก็ตัดทิ้งแต่ก็ให้มันคาปะคาสายอยู่ข้างในนะมันจะได้ไม่หลุด ถ้าเราไปดึงไส้มันออกปุ๊บเดี๋ยวไอ้ปอกนี้มันจะหลุด ที่ต้องการใส่ปอกไว้อย่างนี้เพราะว่าให้มันบังคับกันนะ แล้วเราก็ ปอกอันนี้ต่อกับข้างนอกเลยส่วนข้างนอกอ่ะผมเดินเป็นสายดำแดงมา ไม่จำเป็นนั้นจะต้องว่าอันไหนสีอะไรนะเพราะว่าตัวโผล่เขาไม่ได้บังคับขั้วนะครับต่อกันเข้าไปได้เลยนะ เหมือนเดิมครับผมก็จะหักสายไปอย่างนี้เพื่อลดแรงดึงเขา แล้วเราก็จะพันทับอีกทีหนึ่ง ผมไม่รู้นะวิธีใครแบบไหนนะแต่ผมชอบทำแบบเนี้ย เผื่อมีปัญหาเรื่องกระตุกเรื่องดึงสายมันจะได้ไม่ขาดหลุดจากกันนะ โอเค ทีนี้เราก็ดูที่กล่องนะครับ ที่กล่องเขาจะเขียนว่า water temp เลยแล้วก็เสียบเข้าไปเลย เข้าได้แล้ว เดี๋ยวผมไปต่อเซ็นเซอร์ตัวข้างนอกนะแล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะ โอเคมิเตอร์ติดทุกตัวแล้วไม่ดับแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับจากคลิปที่แล้วนะตัวนี้จะไม่ขึ้นแล้วไฟกระพริบนะ เห็นไหมแต่ตอนนี้ขึ้นมาละห้าสิบองศาละ เรียบร้อยครับ